สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับน้ำในช่อง CHID Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาลองกิน มาม่าเผ็ด มาม่าเผ็ดที่สุดในโลกอะทุกคน วันนี้เราจัดมา2ห่อนะ เป็นของเกาหลีหรือเปล่าอะไม่แน่ใจแต่ว่าเคยกินของมาเลเซียก็เผ็ดเหมือนกันนะ อันนี้เขาบอกว่าเผ็ดกว่า ของมาเล เราจะมาลอง ดูรีวิวเขาบอกว่าเผ็ดแต่อร่อยก็เลยอยากลองดู2ห่อเลยนะจ๊ะ วันนี้มีของแก้เผ็ดด้วย เป็น ป่อเปี๊ยะกุ้งแล้วก็กุ้งชุบแป้งทอดค่ะ อันนี้ก็ซื้อแบบสำเร็จรูปมาแล้วก็มาทอดนะคะเนี่ย ป่อเปี๊ยะกุ้ง กุ้งชุบแป้งทอด แก้เผ็ด เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเผ็ดเลเวลไหนเนาะ เดี๋ยวคลุกเคล้ากัน แต่เทออกมาคือกลิ่นพริก ตีขึ้นจมูกเลยนะทุกคน เผ็ดแน่นอนดูจากสีแล้ว ขอลองน้อยๆก่อนนะ อร่อย แต่เผ็ดมาก อร่อยดีทุกคน แต่คนไม่กินเผ็ดก็น่าจะ กินไม่ได้นะ เพราะว่าขนาดเรากินเผ็ดยังรู้สึกว่า เผ็ดอะ เผ็ดแบบอร่อยอะ คำแรกไม่เป็นไร คำต่อไปไฟไม่สบง แฮ่ อร่อย เราต้องแก้มด้วย ป่อเปี๊ยะกุ้งจ้ะ กัดไปยังไม่เจอกุ้งเลย ป่อเปี๊ยะกุ้งฉัน กุ้งไปไหนอ่ะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูตัวกุ้ง อันนี้คือยังไม่ได้กัดโดนกุ้งเลยนะ จากการเท่านี้ เธอ ทุกคน ป่อเปี๊ยะกุ้ง กุ้งอีหัน ตายแล้ว แต่ก็อร่อยดีทุกคน น่าจะตั้งชื่อว่า ป่อเปี๊ยะวุ้นเส้นมากกว่า เผ็ดอยู่เด้อแม่ เหงื่อเริ่มมาอากาศเริ่มร้อนแล้วทุกคน เผ็ด มาลองกุ้งชุบแป้งทอดมั่ง เหงื่อแตกแล้วจ้ะแม่ ทิชชู่ก็ไม่มี ลืมเอาเข้ามา กินกับกุ้งชุบแป้งทอดก็เข้ากันดีนะเนี่ย พันไปเลยดีกว่า เผ็ด กินไปกินมาเริ่มเผ็ดแบบ แสบปากไปแล้วนะ เปิดใจปอเปี๊ยะวุ้นเส้น เอ้ย ปอเปี๊ยะกุ้งอีกชิ้นหนึ่ง วุ้นเส้น พอแล้วทุกคน ดิฉันไม่สู้แล้ว แสบปากไปหมดแล้วเนี่ย ลากันไปด้วยคำนี้นะจ๊ะ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง CHID Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย